สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีประเด็น ประเด็นคุยเนาะ อย่างประสบการณ์ชีวิต ที่ผ่านมา พี่อ้อยก็ ผ่านมาเยอะแล้วล่ะ ก็เหมือนจะ ทำใจได้ในระบบหนึ่ง ระบบหนึ่ง ผัวเมียการที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่ใช่สัตว์แต่ว่าคุณได้เข้ามาง่าย แล้วคุณจะทำร้ายจิตใจและร่างกายเขา อย่างไงก็ได้เนาะ ก็อย่างพี่อ้อยเนี่ย เป็นคนที่สกล แล้วมาได้แฟนที่ที่พิษณุโลกบางระกำ แต่ของพี่อ้อยมันจะย้อนไปอย่างว่าเราเคยเป็นอดีต อดีต บ่าวสาว ที่เคยคุยกันแรกๆนะ ที่ไปเจอกันในเมื่อตอนวัยรุ่นที่ทำงานก่อสร้าง แล้วก็ได้เลิกลากันไป ยี่สิบเอ็ดปี โอ้ย ยี่สิบเอ็ดปีถึงได้หวนกลับมา อยู่ด้วยกัน โดยที่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่แต่งงานนะ คือเราโตกันแล้วแต่งไปก็เท่านั้นนะ การแต่งงานหรือการจดทะเบียนสมรสพี่อ้อยไม่ใช่ ไม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ การจดทะเบียนก็แค่ ผูกมัดกันเป็นเจ้าข้าเจ้าของ แต่ถ้าตราบใดถ้าพวกมึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ ทะเบียนสมรสสำหรับพี่อ้อยก็ไม่มีความหมาย พี่อ้อยเคยจดทะเบียน จดทะเบียนสมรสในการไปเมืองนอก พอไปกลับมาแล้วเขาไม่ ไม่หย่าให้ พี่อ้อยก็จ้างฟ้องศาล หย่าสมัยนั้นนะ ห้าพันบาทเอง ห้าพันบาทเอง ไม่มีความหมายค่ะ ทะเบียนสมรส ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขอะเนาะ พี่อ้อยก็เลือกที่ ที่จะกลับมาอีกครั้ง เพราะพี่อ้อยเสียใจเรื่อง เรื่องคู่ครองพี่อ้อยเสียใจมาตลอด พี่อ้อยไม่เคยสมหวัง ในการใช้ชีวิตคู่ ล้มลุกคลุกคลานตลอด พอ จะตั้งตัวตั้งหลักได้ ก็เจอแต่คนเจ้าชู้ ไม่รู้จักพอ แต่สำหรับพี่อ้อยถ้ามี ถ้ามีครอบครัวแล้วพี่อ้อยก็ จะตั้งเป้าหมายทำยังไงให้ครอบครัวมีความสุข ก็เหมือนปัจจุบันที่ตอนเนี้ย พี่อ้อยกลับมาอยู่ได้สิบสี่ปีแล้ว พี่อ้อยเลือกที่จะเป็นฝ่ายเงียบ เงียบไม่พอใจเงียบ ไม่คุยกันก็ได้เดือนสองเดือน ไม่คุยก็ได้ เดินสวนกันก็ไม่คุยก็ได้ ทำไมพี่อ้อยเลือกที่จะเงียบ เพราะพี่อ้อยไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก พี่อ้อยก็เลยต้อง เลือกที่จะเงียบ เงียบ แล้วก็เราก็ทำตามหน้าที่ของเรา ตามปกติ ทำตามหน้าที่ของเราปกติ เราเคยทำยังไงเราก็ทำ เสียใจมากๆพี่อ้อยก็แค่ดื่ม เพื่อให้ตัวเองได้หลับ เนาะ พี่อ้อยยังบอกกับทุกคนนะถ้าใครคิดจะมีผัวแถวเนี้ยถ้าคุณทำใจไม่ได้ใจไม่กว้างอย่ามามี อีกอย่างก็คือหนึ่ง ภาษาก็ต่างกันใช้คำพูดก็ต่างกัน แต่เราก็ไม่ได้ว่าเนาะมันเป็นภาษาของเขาแต่ สำหรับเราฟังนะบางครั้งมันรุนแรง รุนแรง เขาไม่เอาใจเขาไปใส่ใจเราโดยการที่แบบยอมฟัง ยอมปรับตัวเข้าหาตัวเอง พี่อ้อยเนี่ยจะเป็นคนที่ปรับตัวเข้าหา ทุกคน แต่คนของพี่อ้อยไม่ไม่ไม่ค่อยปรับตัวเข้าหาพี่อ้อย แต่พี่อ้อยคิดแค่ว่าพี่อ้อยแก่แล้ว อะไรที่พี่อ้อยยอมได้ยอมแต่ก่อนพี่อ้อยไม่ใช่คนนี้ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอม ทุกวันนี้ก็ถ้าความเอาจริงๆนะถ้ามันหนักจริงๆพี่อ้อยก็ เลือกที่จะเป็น ฝ่ายเดิน ออกดีกว่าแมนแมน เพราะพี่อ้อยคิดว่า พี่อ้อยยังทำได้ อยู่ที่ไหนพี่อ้อยก็ไม่อดตายหรอก เนาะ ก็เหมือน พูดประเด็นนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอะไร มีเด็กที่บ้าน แถวบ้านเนี่ยแหละเป็นเพื่อนลูกสาวเนาะ รู้จักกันทางเฟซทางไลน์ แชทกันไปแชทกันมา ก็ มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เด็ก ผู้ชายก็อายุน้อยกว่า พูดอะไรเอะอะอะไรนะ ถ้าเราไม่ช่วยก็เหมือนเดิม เราเป็นคนใจดำ ทะเลาะกันขอมาแม่หนูขอ นอนบ้านแม่ได้ไหม เราเกลียดมากไอ้ปัญหาครอบครัวประเภทนี้ เอะอะพูดไม่พอใจไล่หนี แล้วทำไมไม่คิดย้อนคิดไปวันแรกที่คุณอยากได้เข้ามา ทำไมไม่คิด ไม่พอใจเอะอะด่า ทะเลาะ ไล่เขาหนี ผัวเมียหาง่ายนะพี่น้อง แต่หาดีเนี่ยมันหายาก เก็บไว้ให้คิด ถ้าคุณคิดว่าคุณจะ อยู่ด้วยกันน่ะ พยายาม พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราสิ่งไหนที่เราไม่ชอบ สิ่งไหนที่ทำแล้ว คู่คู่เราไม่ชอบฝั่งตรงข้ามไม่ชอบเราก็ถอย มันต้องฟังกันนะผัวเมีย คู่ครองมันต้องฟังกันปรึกษากันได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่เอะอะคุณไม่พอใจอะไร เห็นเขามาต่างถิ่นต่างที่เขาง่าย ไม่พอใจเอะอะด่าไล่หนี คนเราเขามีพ่อมีแม่มีบ้านมีช่องอยู่เนาะ เมื่อก่อนพี่อ้อยเคยเจอ <laughs> กูง้อมึงที่ไหนล่ะ พี่อ้อยนะ ง้อมึงที่ไหนอะ แต่เราก็มีความดีนะ เขาถึงได้รั้งเราไว้ ก็เหมือน เพื่อนเพื่อนลูกสาวนี่แหละ เพื่อนลูกสาวกำลังเจอปัญหาตอนนี้ แต่เด็กมันผ่านชีวิตมาเยอะแล้ว มันก็รู้เนาะ แต่บางคนมันก็จะคิดแล้วก็ คิดแล้วมันไปมันทำเลยนะ แต่อันนี้มันไม่เลือกที่จะไป มันเลือกที่จะให้โอกาส โอ้ย โอ้ย ยกบ่ขึ้น โอ้ย
เราใส่เยอะมาแล้วเนาะ
เอา
ไม่
เอาเอาเอา ก็ให้มันไหม้นี่แหละ อยากได้เยอะเร็วๆ อัดคลิปอยู่ก็เลยไม่ได้คุย อันนี้อัดคลิปที่สองแล้ว
เราประชุมกลุ่มกี่โมงวะ
เล่าประสบการณ์ให้ฟัง อาจจะแปดนาทีแล้วพี่อ้อยขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ